ครับวันนี้นี่โจโจ้กล่องเวเฟอร์โจโจ้แถมการ์ดอีกแล้ว ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะฮะเหมามาทั้งลังเลยนะฮะกล่องเขาบอกว่าให้ดู art ให้ดู art นิดนึง ใครเป็นแฟนโจโจ้จะรู้ว่า art เนี้ยถูกวาดขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ art ที่ใช้ในแอนิเมชันของภาค 3 สังเกตหน้าโปนาเรฟทุกคน นี่มันมีความต่างกันนิดนึง มีการ์ดที่เป็น art ใหม่วาดขึ้นมาสำหรับเวเฟอร์อันนี้ด้วยเป็น original เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนี่ในนี้เขาก็อวดแล้ว art original แต่แน่นอนมันจะมี art ที่เป็นของที่อยู่ในหนังในการ์ตูนอยู่นะฮะในแอนิเมชันนะฮะ ด้านข้างแบบนี้มาแกะกันเลย ดูลวดลายของซองดีทุกคน ว้าว โอ้ นี่โอ้โจทาโร่สตาร์แพลตินัมวาดขึ้นมาใหม่ด้วย นี่วาดขึ้นมาใหม่เลยนี่เป็นตัวอย่าง art card อันนี้กินได้นะกินได้เพิ่งอยู่ในปีนี้หมดอายุเดือน 9 ยังกินได้อยู่ โอ้ดูไปทีละแถวก่อนนี่แถวนี้เป็น กลุ่มโจสตาร์นะฮะแก๊งคณะทัวร์โจสตาร์ทุกคนด้านหลังเหมือนกัน อุ้ยอันนี้เป็น ดีโอ นะฮะมันจะต้องต่อกันอย่างนี้เพื่อสู้กันนี่ ดีโอกับ The World นะฮะวาดใหม่เหมือนกันฮะเป็น art วาดใหม่ฮะนี่ฮะ ว้าวน่าจะมีลายมันน่าจะมีแค่3ลายนี่เนาะใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตดู ใช่ครับลายมันจะมีแค่3ลายลวดลายนี้นะฮะอธิบายนิดนึงอันนี้เขียนว่ามีนี่ character card 16 ใบนะครับ story card 5 ใบและ special card นะครับ2ใบมาดูกันซิว่าซองแรกแกะฉีกหน้าคุณดีโอแล้วจะเป็นอย่างไรไหนชิมขนมกันก่อนก็ได้นะครับ เหมือนปักกิ่งบ้านเราเลยทุกคน <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยและใบแรกนะครับที่ออกมาก็คือใบนี้ สวย stand ปลั๊กไฟนะฮะนี่ นะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ตัวที่เราโปรดปรานแต่ก็ชอบอยู่ดีนะฮะมาดูกันต่อ มาดูที่ลายซองนี้กันบ้าง เฮ้ยมันต่อกันเลยทุกคนมันอยู่ในตอนเดียวกันอันนี้เป็น story card ในตอนเดียวกันกับที่เจอผู้ใช้ stand เมื่อกี้เลยนะฮะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็เป็น story card นะครับ เป็นตอนสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายตอนที่48ก็สุดท้ายแหละ48นะฮะตอนสู้กับดีโอเลยนะครับนี่สวยโอ้ my god สวยมากครับผลประกอบการครับ20ซองครับเวเฟอร์มีซ้ำตัวแดงทุกคนซึ่งคือตัวแรกที่เราจะโชว์ <laughs> คูโจโจทาโร่ได้ซ้ำตัวเดียวเลยนี่ด้านหน้าด้านหลังโอ้สวยมาก สวยมากอันนี้เป็น art ใหม่ด้วยนะ art ใหม่ว่าสำหรับเวเฟอร์อันนี้เลยนะทุกคนไม่ใช่ art ในการ์ตูนนะฮะ ไปถัดไปครับนี่ ตาแก่โจเซฟคุณลุงโจเซฟพระเอกภาค2ของเรานะครับนี่ status ของ stand วาดใหม่นี่ก็วาดใหม่นะฮะ การ์ดเนี่ย ชอบมากเลยนะ มันไม่ใช่กระดาษ แข็งมากเลย ต่อมาครับ คาเคียวอิงโนเรียกินี่ฮะ นี่ก็ art วาดใหม่ พวกพระเอกเนี่ยเป็น art วาดใหม่หมดเลยครับ นะฮะ จะสังเกตว่าหน้าน้องคาเคียวอิงเราจะแบบมีน้ำมีนวลขึ้นกว่าในการ์ตูนนิดนึงเนี่ยสังเกตชัดๆเลยดูเด็เห็นปะนี่ภาพในการ์ตูน อันนี้ art หน้าการ์ดเนี่ยฮะ <laughs> ต่อมาฮะ อับดุลนี่ก็ art วาดใหม่ครับ ว้า โอ้สวยมากนะอันไหนที่มันเป็นทองทองมันจะสะท้อนวิ่งวิ่งวิ่งเงินเงินทองทองโดยเฉพาะเนี่ยสร้อยคอกับกำไลข้อมืออับดุลอ่ะโอ้โหอย่างสวย โอ้ยสวยมาก ต่อมาฮะอิกกี้ นี่ก็วาดใหม่นะอิกกี้อ่ะสวยมาก สวยมาก ต่อไป The World ฮะ แล้ว The World เนี่ยเขาทองหมดเลยดูดิ สวยมากและนี่ฮะ เป็นใบที่หายากมากเป็น art special มีแค่ 2 ใบนะพี่ReviewManได้มาแล้ว 1 ใบอะ โอ้ย1ใน 2ทุกคนแปลว่าอีกอันหนึ่งต้องเป็นโจทาโร่แน่ๆเลยนะฮะ นี่สวยมาก ดูด้านหลัง นี่ นะฮะไอ art วาดใหม่ อันนี้เป็นพวกศัตรูแล้วครับ พี่น้องดาร์บี้ อันนี้ดาร์บี้คนน้องฮะ ฟ้าอันนี้เป็น art เก่านะ เป็น art เก่า จากอนิเมะเลย art เก่า อันนี้ดาร์บี้คนพี่ นะฮะ อันนี้ตัวทำให้เป็นตัวเงาทำให้เป็นเด็กนะฮะ หัวเราะไอ้ฮิอิฮิอิฮิ อานูบิส ครับนี่ สวยหมดเลยอ่ะเพชรช็อป นี่ นี่ชอบตัวนี้ พี่น้องโบอิงโกโออิงโกฮะ ตอนนั้นทำภาคไทยจำได้เลยเปลี่ยนคำไอ้ที่มันไฟเอ้ย สนุกมากเลยมันเป็นมุกเปลี่ยนมุกของญี่ปุ่นให้เป็นมุกไทยๆอะฮะ ไปดูได้ที่ Netflix นะครับ Netflix เท่านั้นนะ งานที่พี่แมนกำกับนะครับ นี่ อันนี้เป็นซีนและตอนที่ 48 นะฮะ นี่ฮะ ตอนสุดท้ายของภาค 3 ตอนที่ 44 นี่ ตอนที่โปนาเรฟกำลังจะปิดฉากวานิลาไอซ์ นะครับ เห็นแล้วอยากเก็บให้ครบทุกอันมากเลย อันนี้ตอนที่ 46 ฮะ ตอนที่คาเคลอิงรู้ตัวจริงของ The World รู้พลังของ The World แล้วว่าทำอะไรได้ฮะ ตอนนี้ตอนที่ 31 ฮะ ที่ไปจับสแตนปลั๊กไฟเข้า ตอนนี้ตลกอยากให้แนะนำไปดูกันครับ ภาคไทยทาง Netflix นะครับ โอ้ยบอกเลยว่าในฐานะติ่งโจโจ้คือแบบว่าโอ้ย มันสวยมากอ่ะ มันสวยมาก มันสวยมาก โอเค เดี๋ยวเจอการ์ดใหม่ๆอะไรสวยๆ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครับ ไปละ บ๊ายบาย